ครับตอนนี้ก็ เจอนะครับอุปสรรค รถไม่สามารถขึ้นได้ครับลื่น ต้องจอดรถนะครับแล้วเดินจากข้างล่างไป13กิโลนะครับผม ตอนนี้ก็ต้องถ่ายของแบกเป้ขึ้นไปจาก7กิโลนะครับเพิ่มเป็น13กิโลครับ ครับ เดินเท้า13กิโล ครับภูตาจอนะครับผม สมาชิก13กิโลเมตรนะครับ ก็มีหอเป็นระยะนะครับ เดินเท้านะครับ นอกจากเรานั่งรถกันมาหลายครั้ง วันนี้ขอเดินเท้าบ้าง ผู้ร่วมชะตากรรมนะครับ นี่ครับถ่ายรูประหว่างทาง
ประมาณนั้นอ่ะ
เนี่ยครับผอ.นะครับผม
เนี่ยถ้ามึงดูมันนี่เฉย
ผอ.และผู้ควบคุมนะครับ
โอเค
บตบ ชิวๆ
พอได้ไหมบัง
ทำไมหน้าแดงนะ
ก็เขินเมื่อกี้เจอสาว
เฮ้ยเขินหน้าแดง สุดยอดเลยอย่างเงี้ย นี่เอาอะไรเลยเอาลงกี่อย่างนี่เอาจริงๆให้ลงเลย
ภูตาจอนะครับ เราก็จะพักตรงนี้ประมาณ10นาที นะครับจากนั้นก็เดินเท้าต่อนะครับ ธรรมชาติสวยงามเสมอนะครับผม หน่วยพิทักษ์ภูตาจอนะครับสวัสดีครับพี่ นี่ครับพี่เจ้าหน้าที่นะครับผม คนบ้าเท่านั้นนะครับที่ทำได้ เดี๋ยวเราก็จะชำระค่าธรรมเนียมก่อนนะครับ ตอนนี้ก็หยุดพักนะครับ
เฮ้ย
พักร่างกาย
แบบนั้นนะผู้หญิงยังเขาหวั่นไหวหมด
ด่านเก็บเงินนะครับ ตอนนี้ฝนก็กำลังโปรยปลาย นะครับตอนนี้ก็ทุกคนก็กำลังจัดแจงสัมภาระใหม่นะครับ เดี๋ยวเพื่อจะเดินขึ้นต่อนะครับผม ครับ ตอนนี้ จากด่านเก็บเงินนะครับ เราก็ เดินทางต่อ อีกประมาณ7กิโลเมตรนะครับผม จากที่เราเดินมาแล้ว6กิโลเมตร สภาพตอนนี้ เอือดนะครับผม เอือดมากๆ มีรถมานะครับ ทำไมเราถึงไม่นั่งรถครับ เราบ้าครับ เราก็เดินทางกันต่อ สิ่งเดียวในวันนี้ นะครับเดิน แล้วก็เดิน เดินนะครับ ไม่มีอย่างอื่น ถึงจะช้า แต่เราก็ถึงเป้าหมายนะครับ ก้าวอย่างมั่นคงนะครับ เดี๋ยวแอดมินนะครับขอเดิน ต่อนะครับ
ไม่ใช่ถ่ายรูป
อันนี้ถ่ายวิดีโอใช่ไหม
ครับผม รางวัลชีวิตนะครับ โอ้โห สายหมอกนะครับผมข้างหลัง บอกไม่ถูกนะครับต้องมาเองครับ อธิบาย จะมีคำไหนที่ดี กว่าคำว่าที่สุด คำนั้นแล้วครับ ความรู้สึกตอนนี้ครับ เนี่ยครับ ขุนเขาทะเลหมอก
นี่เราจะขึ้นไปสูงกว่าเขาลูกนี้อีกงั้น
ครับ
ทำไมไม่กระเป๋าใส่รถอะ หนักทำไมอะ เดินก็เดินนี่ แล้วมาแบกกระเป๋าตัว
ลำธารนะครับ น้ำบริสุทธิ์จากภูเขา นะครับ นี่นะครับลำธาร น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาหรือเปล่า สวยมากๆนะครับ สุดยอดไปเลย นี่นะครับลำธารของเราสวยไหมครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆป้ายบอกนะครับ จาก13กิโล เหลือ3กิโลเมตร แสดงว่าเราเดินกันมา10กิโลเมตรแล้วนะครับตอนนี้ คนอื่นก็เดินขึ้นไปก่อนนะครับ เรามาปิดท้ายกัน ตอนนี้อยู่กับบางอาลีนะครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
อากาศฝนตกเย็นสบาย
เหลือ2คนนะครับ เป็นไงบ้างครับบรรยากาศวันนี้
เย็นสบายครับฝนตกชุ่มฉ่ำ
อยากมากี่ปีแล้วครับ
อยากมาหลายปีแล้วตั้งใจเอาไว้
หลายปีแล้วครับอ๋อได้มาสักทีนะครับวันนี้
วันนี้ ไม่ใช่คือมาหลายปีแล้วแต่ว่าตั้งใจอยากจะมาเดิน
ครับผม
วันนี้หายอยากแล้วครับ
หายากนะครับทริปหายากนะครับผมติดตามได้นะครับหนีเมียเที่ยวนะครับเพจของบางอาลีนะครับผม เจ้าความสุขกับเที่ยวทุยๆนะครับ หรือชื่อหนึ่งเที่ยวควายๆครับ ครับผมเดินมา เราครับผู้ปิดท้ายทริปนะครับจาก15คน นะครับ เป็นไงบ้างครับผมเบมทริปแรกเป็นไงบ้าง หลังจากโดนป้ายยามา ครับน้องอาบอกถ่ายมองกล้องนะครับ นะครับอย่าหายใจนะครับเดี๋ยวเสียเข้ากล้องนะ
อย่าให้หนูจีกขานานนะ เป็นตะคริว
เนี่ยครับ
เที่ยวทุยๆครับ
เริ่มเกรงๆนะ ฮะ
ครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะครับผม
เที่ยวทุยๆ
นะครับไป
หนูเมื่อกี้
นี่นะครับสิ่งที่คนเดินป่าต้องทำใจนะครับ เจ้าตัวนี้น่ารักมากเลยนะครับจินเมโจได
ค่ะ
นะครับเจ้าทากน้อย นะครับ อยู่กับมันให้ได้นะครับ นะแล้วเราจะ
ไม่ใช่เข้าขาหนูแล้วเนาะ
พบเจอ <laughs> แต่ความสุขนะครับ <laughs> เราต้องเจออีกนะครับเป็น10กิโล
น้ำหนักลงไป2 กิโลมาที่นี้
กลับไปกินอีกวันนึงมาครับ
นะครับนะครับมีสเปรย์ฉีดนิดหน่อย
ใครเอาไหม
ไปครับผมเดินต่อ ไม่ทราบว่ามาจากไหนครับ
ผมคนเลี้ยงม้ามาจากภูเก็ตครับผม
อ๋อนึกว่าหลงป่านะครับผม อ๋อไม่ทราบว่าคิดยังไงมาครับเนี่ย คิดหรือไม่ได้คิดครับที่มาเดินนะครับ
คิดถึงมิตรภาพที่ได้เจอกันใน
อ๋อครับผม
เดินทาง
อ๋อครับผม ขอคนละหนึ่งแคปชั่นครับตอนนี้ครับ พี่ออนครับ
เหนื่อย
เหนื่อย แคปชั่นพี่ออนนี้ ไร้อารมณ์มากพี่หญิงครับ พี่หญิงนี่ไม่ต้องก็ได้ครับผมรู้ โอเคครับพูดยังเหนื่อยครับ
คือนอน
ครับผม
ขอบคุณ
แล้วค่ะ คือนอนแล้วค่ะ
เออวันลืมกดปิด
ไอ้บนัว
นะครับ
นานนะจะได้รอเห็นอยู่
ขอบคุณนะครับไม่รู้ขอบคุณอะไรแต่ก็ขอบคุณนะครับที่ทำให้เจอกัน นะครับ
ที่รักขอน้ำหน่อยได้ไหม
โคตรแข็งแรง
โอ้ยนี่รักสิ่งแวดล้อมด้วยสุดยอดจริงเลยคนเลี้ยงม้ารักสิ่งแวดล้อม
อะไรนะ อ่ะแน่นอนเลย
เจอขยะเก็บด้วยนะ
เก็บขยะครับผม
เพิร์นหมาสะดมนะครับเพิร์นยุคไดโนเสาร์
สวยมาก
นะครับผม
มีป่ะ
มาหายากนะครับตอนนี้ ที่แอดรู้จักก็ที่มีนะครับเขาลำโลมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ตำบลร่อนพิบูล นะ กับ ภูตาจอนะครับที่เห็น กระโปรงพังงา นะครับเป็นเฟิร์นยุคพันธุ์ไดโนเสาร์นะครับผม ล้านปี นะครับ ล้มทิพย์ไปแล้ว กำลังวิ่ง ครับตอนนี้ เราก็ถึง เนินมรณะนะครับ เนินปราบเซียนโอ้ทางเละเทะมากกว่าเดิมเยอะนะครับ ดูนะครับเพื่อนๆ
ความรู้สึกของคนที่นั่งรถกระบะขึ้นมารู้สึกยังไง
สุดยอดครับความรู้สึก
ดีครับนั่งไม่ได้
จริงเหรอ
ดี
ท้องไส้มันป่วนมารวมกันนะครับลำไส้เล็กกับลำไส้ใหญ่มารวมกันเลย
แน่นอนจริงเลย
แน่นอนนะได้เยอะนะ
นี่ครับ เนินมรณะ
กลับไปให้หญิงจัดเลยสอง
ทุกคนใช้เกียร์ต่ำนะครับตอนนี้ โอเค ลุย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 
ใช่ ป่านนี้อยู่บ้านเปิดห้องเปิดแอร์เนี่ย นะแต่เราก็ไม่เคยรู้สึก ว่าเราคิดผิดขึ้นมา
ตอนไผ่ดำไม่ก็แบบนี้ เนี่ยเราขึ้นไม่ไหวเนินนั่นแหละนะพี่เย
ขอบคุณครับ
รถลงมา
ตอนนี้นะครับทุกคนนะครับ ใช้อึดใจสุดท้ายนะครับคนนี้เรียกว่าคนมรณะนะครับคูณที่สูงมากๆแต่ทุกคนยังมีแรงวิ่งขึ้นมาตอนนี้ ดูจากภาพคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ สุดยอด คนนี้ครับเพจคนเลี้ยงม้าครับ สุดยอดเลยม้า เพจคนเลี้ยงม้าครับคนนี้
ที่สามก็ยังดีครับเหรียญทองแดงครับผม
คนต่อไปครับเพจ รักเมียครับทีมรักเมีย คนต่อไปครับ เป็นที่ชีวิตครับ วันนี้
เงินทองแดงครับผม
สู้ไหมสู้ครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ สองสาวครับ
เนินนี้ไม่เคยวิ่งแล้วเหนื่อยตรงปรับเข้าเนินนี้เลย
สองสาวครับตอนนี้มาแล้วครับ สุดๆครับ อุปกรณ์นี่จัดเต็มครับ อันนี้คือทริปแรกครับซ้อมไว้ก่อนทริปหน้าจะแก้ตัวใหม่ครับ นี่ซ้อมมานะครับเป็นเวลา2 สัปดาห์นะครับ ซ้อมวิ่งทุกวันนะครับเพื่อมาพิชิตภูตาจอ ระยะทาง3 กิโลครับเห็นไหมครับ
3นะระยะทางโอเค
โอ้ยสบายเลยโบกมือสักทายสักกล้องหน่อยครับ เฮ้ย
Oh my god.
สู้ไหมสู้ครับ บุ๋มเบม มาเลยมาเลย อย่าหยุดนะอัดวิดีโออยู่
แล้วปืนยิงอยู่
เร็วเร็วไม่ได้นะไม่ได้ ต้องสู้ ไม่ได้ไม่ได้ มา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  มา มาเลยครับตอนนี้ เอื้อกตาย
เที่ยวทุย
ปอบท้ายด้วยครับผู้บังคับบัญชาการนะครับฝ่ายอาคารสถานที่ นะครับ
น้องอาร์มโต้รุ่งครับ
หามโตลุงครับ เที่ยวควายควายครับ ที่เที่ยวบายบายไม่เที่ยวครับ อันนี้เพจนี้ครับคนตัดต่อคลิปวิดีโอนะครับ อนาคตข้างหน้านะครับรุ่งนะครับ
เจ้าของวิดีโอ
ตอนนี้ นะครับเพจเที่ยวทุยๆนะครับ ติดหูนะครับ อย่างยิ่ง โลโก้ สวยมากเลยครับ ได้ข่าวว่าทำเองครับ ใช้รูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมมาตัดต่อ
สู้เขาน้อง
มาเลยครับจะพี่มาแล้ว สุดยอดครับ
นั่ง
ยอดนี้ นิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว บุ๋มบิ๋มครับโอ้ย
มองกล้องหน่อย
ไม่มีคำว่าหน้าซีดครับ
ปากแดง
ปากแดงตลอด นะครับ ยิ้มทักทายกล้องหน่อยครับยิ้มทักทายกล้องหน่อยโอ้ย น่ารักที่สุด เอาครับเที่ยวทุยๆครับครับ สุดยอดครับวันนี้ มาดูปูกันครับ โอ้โห
ติดมันอยู่ไหมอะ
ปูครับปูเขานะครับ สุดยอดมากเลยครับ มีกล้ามเดียวครับ สู้ไม่สู้
บางนี่แนะนำนี้บิวอันนี้
เนี่ยครับ ความคุ้มค่าจากที่เดินมา หายเหนื่อยนะครับ ครับ เช้าวันที่2นะครับ จากที่เราเมื่อวาน เดินกันมา 13 กิโลนะครับ ใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงกว่านะครับ วันนี้ก็เดินขึ้นมา ที่จุดชมวิว ภูตาจอนะครับ วันนี้หมอกมานะครับ มาตามนัดเลยนะครับ เดินกันไปเรื่อยๆ ลานกางเต็นท์กับจุดชมวิวก็จะอยู่คนละที่กันนะครับผม ดูวิวข้างทาง แทน ทะเลหมอกนะครับ พระเจ้า หายเหนื่อยนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันนะครับ นี่ครับทะเลหมอกภูตาจอนะครับ 13 กิโลเมื่อวาน เจอแบบนี้นะครับ หายเหนื่อยครับ วันนี้เราก็ต้องเดินลงอีก 3 กิโลนะครับผม ธรรมชาติสวยงามจริงๆนะครับ ก็มีคนมาบ้างนะครับวันนี้ มี2กลุ่มนะครับ กลุ่มเราแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งตามมาเมื่อ กี้เลยนะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้น นอกจากฝนตกนะครับ เมื่อวานวันนี้ก็เลยทำให้เราพบเจอกับสายหมอก คุ้มค่ามากนะครับ ภูตาจอนะครับผม
มีสัญญาณมันมีสัญญาณเต็มข้างล่างนี่ไม่มีเลย
ด้านบนสุดนะครับของยอดภูตาจอ หายเหนื่อยเมื่อวานนะ
มาเอ้ย
นี่ครับ
เอดมินเพจแผนที่ชีวิต
นี่นะครับภูตาจอ สูงกว่าระดับน้ำทะเลเท่าไหร่นะครับมองไม่ค่อยชัด
สาม อีกรูปหนึ่งมา
1,300 เท่าไหร่ไม่รู้นะครับพี่เอกบอก
ไอ้นี่ไม่มีต้นไม้ถ้าว่ามีต้นไม้มันก็
ตอนนี้เราถูกโอบล้อมด้วย ฟล็อกนะครับหมอก คุ้มค่า
เพราะว่าบางส่วนแล้ว
มันน้อยเกิน
เดี๋ยวมันไล่มา
มันไหล
ต้องโล่
แบบว่าภูมิใจนะ
ภูมิใจหน่อย
นี่ครับ
นั่งรถมาภูมิใจหน่อยว่านั่งรถมา
ภูมิใจไม่ได้ให้เขิน ให้ภูมิใจไม่ได้ให้เขิน
ให้ภูมิใจหน่อยว่านั่งรถมา
อ้วนมันนี่คนซี
อายุแค่กี่กันนะ
ทะเลหมอกภูตาจอนะครับ
รู้จัก แค่โยไหม
ต้องมาให้ได้สักครั้ง
มาพี่เองไหม
เอ็งมาถ่ายรูปคู่กับอโปเธออยู่ตรงนั้นเลย
อะไร มีแบบนี้
เอาพี่อาร์มไม่เอาป้ายขึ้นมาด้วย
ลืมมาตรงขึ้นมา
เนี่ยตะโกนบอกพี่เจนดิพี่เจนยังไม่ขึ้นมา
ถ่ายเลยเยอะ
ไม่ได้เอาไอ้นู่นเหรอ ไอ้อะไร
อ้าว ฝ่าไม้ชัดเลยว่าถึงนั้น
ไหนบ้าง
เจ้าไปช่วยรู้น้องหมอ บางรู้กัน มันไม่ตั้งมันไม่มันยาต้นไม้มันขึ้นไงเราขึ้นไปถึงจุดยอดเราไม่เห็นเลย ถึงไอ้นี่ยาต้นไม้มันไม่ขึ้นเลย
ใครโสด
นั่นดีเรา
คนแหละ
อย่างนี้เว้ยไอ้คู่นี้ทำไมจีบกัน
ตัดต้นไม้มันเริ่ม แต่ใจเห็นด้วยว่าดีเลย
ใช่เหรอ รู้ไงเขาพนม
พี่เห็นรูปยังเนี่ย เอา
ครูได้ยังครูมา
มาไหนมาคู่ เอา มาถ่ายเดียวมาเดียวกัน
นี่ครับแล้วก็ กำลังเดินลงจาก จุดชมวิวยอดด้านบนนะครับของภูตาจอ หมอกยังฟุ้งเลยนะครับจะ8 โมงแล้ว ให้เพื่อนดูกันนะครับ คุ้มค่ามากนะครับทริปนี้ นี่ครับลานกลางเต็นท์เมื่อคืน ด้านล่าง นี่นะครับก็เป็นบริเวณลานจุดกลางเต็นท์ด้านบนนะครับ พื้นที่กว้างขวางนะครับ ทะเลหมอกอยู่ด้านหลังเลย นะจะเป็นดินทรายนะครับนอนสบาย นะครับก็มีก้อนหินบ้าง บางจุด ตอนนี้ก็กำลังเก็บเต็นท์กันนะครับ มาม่าร่วมสาบานนะครับ
โจ๊ก
มีอะไรกินครับตอนนี้
กินไปก่อน
ปลาต้องโกค่ะ
นะครับนี่ครับปลาต้องโกสูตรภูตาจอนะครับ
ตอนนี้
ปลาต้องโกโทษนะครับทอดนี่ให้ดู
แล้วทำไมไม่ยกขึ้นมาทั้งสองอัน ถ่ายบ้านนี้ไปถ่ายบ้านนู้นนี่
เร็ว เร็ว
บ้านเรานี่แย่ไปเลยนะ
มาดูอาหารบ้านนี้บ้างนะครับ
หมดแล้วนะครับ
อ๋อหมดแล้วแหละครับ
ตอนนี้เหลือแต่ซากครับ
อ๋อโอเคไม่เป็นไรจะดูซากก็ได้ครับจะได้รู้
แต่ว่ามีปลาต้องโกครับปลาต้องโกทอดสูตรอะไรนะ
นะครับปลาต้องโก ปูตาจอครับ
สูตรภูตาจอครับ
อ๋อคนนี้นะครับเห็นนิ่งๆครับฟาดเลี่ยนนะ ไปตกเต็นท์ที่มีอาหารนะ
หนูเหรอ มันมีอยู่สองอย่าง
ครับ
กินกับสะดุดเต็นท์
<laughs> นี่ครับกำลังเก็บเต็นท์นะครับบรรยากาศรอบๆ ข้างบนนะครับก็จะเป็นโรงแรม5 ดาวนะครับตรงนู้น
ไปห้องน้ำมั้ง
กลางคืนจะมีการเล่นหนังตะลุงนะครับน้องเดียว สัมภาษณ์นะครับครูออนหน่อย ครูออนครับเป็นไงบ้างเมื่อคืนครับ
อะ
เมื่อคืนเล่นหนังตะลุงเป็นไงบ้างอะ
ร้อย
ลอยนะครับถึงใจหรือเปล่าครับเมื่อคืน ถึงใจเลยนะ นี่ครับ
กาแฟเขาช่างไหม
อาหารเช้านะครับ คืนที่2ปูตาจอ
ได้มั้ง
คนนี้พบระหว่างทางนะครับ
เอามือจับ
เนี่ยเสื้อขาวคนนี้กำลังปิ้งนะ
กินเลยไม่ต้องเกรงใจ
เด็กดอยเด็กดอย
เด็กดอยฮะ
ยกขึ้นมาเขาเรียกอะไรนะภาษาใต้คด
ครับวันนี้กำลังเดินทางลงสู่ตีนเขานะครับ
บาย
นะครับ
เดินทางปลอดภัย
เก็บของเรียบร้อยนะครับ สะอาดไม่มีขยะสักชิ้นนะครับ เที่ยวแล้วจะต้องรักธรรมชาติด้วย นะครับกำลังลงเดินตอนนี้ ก็เวลากี่โมงครับตอนนี้เวลา
ตอนนี้ 10:24 นาที
10:24นะครับเดี๋ยวจะ ไปไล่สดข้างล่างนะครับ จะดูนะว่าจะเวลาเดินกี่นาที นะครับเดี๋ยวเจอกันครับผม
ของพี่หญิงอยู่ที่ไง
อยู่ที่ผม
แล้วลูกเจของอาร์ม
อยู่ที่ผมอยู่ที่ผม
โอเค ไปเลยก็ได้ครับไม่ต้องนั่นได้ไปทำทีหลัง
ผมบินมาแล้ว
เข้าไปผมมาเดิน
ครับขาลง3 กิโลเมตรแล้วนะครับ ขาลงก็จะใช้เวลา น้อยกว่าขาขึ้นนะครับ แต่ก็ต้องเราระมัดระวังนะครับเพราะอาจจะลื่นได้ นะครับอาจจะราดได้นะครับ พอราดแล้วเนี่ยมัน <laughs> อาจจะทำให้การเดินช้าลงได้
ลงไปไม่ถึง500 เมตรถึงทางลงน้ำตก
เดินกันต่อไปนะครับทางลง ภูตาจอนะครับ เมื่อวานจากที่เราเดินขึ้นมา นี่ครับ ภูตาจอนะครับก็มีน้ำตกเหมือนกันนะครับที่น้ำตกบอนต้นหมาก เดินลงมาจากด้านบนประมาณ1 กิโลเมตรนะครับ สายน้ำกำลังเย็นนะครับฝนก็ตกโปรยปลายนิดหน่อย น้ำเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ผมจะพาทุกคนไปดูนะครับ ว่าสวยหรือไม่สวยถ้าทุกคนตัดสินใจกันเอาเองนะครับ ทางค่อนข้างจะลื่นนะ ต้องใช้ความระมัดระวังหน่อยนะครับ นะครับ ระวังระวังหน่อยนะครับ นี่นะครับ ถึงแล้วนะครับ น้ำตกต้นหมากนะครับ
เจ็บตูดแม่ เจ็บตูด
แม่เบาไม่ให้แกไหลมาทำไม
เจ็บตูดแล้วเดี๋ยวหลังไม่แผล
ไม่ได้อยู่